สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮานะคะ มาขายของกับพ่อลอยนะคะ แล้วก็ตาชาตินะคะ เอ่อขอบพระคุณพี่แป๊ดมากๆ ขอบพระคุณพี่แป๊ดมากๆนะคะ เอ่อเพราะว่าเจ้เปิ้ลสายฮาก็ขายผลไม้นะคะ เป็นลำไยนะคะ อ่าร้อยห้าสิบกิโลนะพี่น้องเอาลงแล้วก็มีมะพร้าวอืม เนี่ย เป็นลำไยนะคะ ขายมาตั้งแต่เช้าแล้ว มีมะพร้าวด้วยนะคะ ขายมะพร้าวลูกละยี่สิบห้าบาทค่ะ อ่าสวยไหมคะลำไยนะคะ ค่ะ สวยนะคะ นี่ก็เป็น เอ่อพี่แปดนะคะ พี่แปดลงทุนให้นะคะ ขอบพระคุณพี่แปดมากๆ อืม แล้วนี่ก็เป็น เอ่อ อันนี้ของพ่อลอย เอาลำไยขายลำไยเร็วลำไยบาจา อันนี้ก็เป็นของพ่อลอยนะคะ พ่อลอยขายของดองแล้วก็ขายไข่ หัวหอมกระเทียม เดี๋ยวเราค่อยเอามาลงนะคะ ขายหัวหอมกระเทียม อ่า ตอนนี้นะคะก็มีพุทรามะม่วงองุ่น อ่ามะยม มะปิง กระท้อน มะม่วง แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่ไก่นะคะ เราก็ขายไข่ อันนี้ก็เป็นของพ่อลอยนะคะหนึ่งแผง ค่ะ อ่า เอ่อพี่แป๊ดแกอยากให้พ่อลอยสบายนะคะ ตอนนี้พ่อลอยก็ เอ่อคือขายได้ก็พอได้ค่าอยู่ค่ากินนะคะ วันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนนอกนั้นก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ซื้อไข่ ซื้อไข่แล้วก็จะซื้อกระเทียมกับหัวหอม อ่า ของดองพ่อลอยก็ได้ขายอยู่นะคะ ค่ะ เราขายถุงละยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบบาทด้วยพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็เป็นของดองผลไม้รวมนะคะ เพราะว่าในตลาด มีเราเจ้าเดียวนะคะ ขาย เราขายไม่เหมือนใครนะคะ แต่ว่า หัวหอมนี่เยอะเหลือเกินค่ะ หัวหอมนี่เป็นสิบสิบล้านเลยเนี่ยค่ะ หัวหอมกระเทียมนะคะ เยอะ ตรงนี้ก็ใช่ หัวหอมกระเทียม อ่า หัวหอมกระเทียมนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาลงนะคะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยหาเพิ่ม อันนี้ก็เป็น เอ่อ พี่แป๊ดลงทุนให้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ลงทุนให้คุณพ่อ อืม ลงทุนให้พ่อลอยกับเจเปิ้ลสายฮาแล้วก็ตาชาตินะคะ หนูขายผลไม้มีสองแผง ส่วนของพ่อลอยจะเป็นไข่ เป็นไข่แล้วก็ของดองนะคะ เพราะว่าเรามีเจ้าเดียวของดองก็ได้ขายนะคะ ค่ะ มันก็กลุ่ม เนี่ยนะคะ เป็นยังไงคะ ผลไม้ลำไย สวยๆนะคะ โลละยี่สิบห้าบาทนะคะ สวยมากเลย อืม ลำไยไหมคะโลยี่สิบห้าบาทจ้า มาของดองมาจ้าถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบบาทด้วยค่ะ ไข่ก็ได้ขายอยู่นะคะ ไข่ก็ได้ขายอยู่ไข่ อ่าไข่ก็ได้ขาย คนนิยมกินไข่นะคะเดี๋ยวพอเก็บตังค์ไปอีกหน่อยอาจจะขยายไข่ซื้อไข่มาเยอะกว่านี้นะคะเนาะอ่าเราซื้อเมื่อเช้าเราซื้อมาสิบแผง อ่าเราขายไปแล้วห้าแผงนะคะ อ่าส่วนนี้ก็ เป็นลำไยมาพี่น้องสิพามาเบิงว่าเขาขายอย่างเนี้ย อืม มาดูเห็ดนะคะจะพามาดูเห็ด
มาขายยามมื้อเช้าบ่ได้นะเป็นหยังต้องไปตลาด
พี่น้องเห็ดบ้านข่อยออกแล้วเด้ออืม มาดูเห็ดนะคะ อันนี้เป็นเห็ดละโงกบานเด้อพี่น้องนี่เป็นเห็ดเผิ่ง เห็ดผึ้งนะคะพี่น้องเห็ดเผิ่งเด้ออันส่วนนี้ก็เป็นเห็ดละโงกเพิ่นสิขายกล่องละร้อยบาทนะคะ
นี่กล่องละสองร้อย
โอ้เห็ดละโงกสองร้อยพี่น้องอันนี้ออบแอบ เนี่ยไปแกงใส่กันจังซี่พี่น้องค่ะนี่เห็นบ่อืม อ่าอันนี้ก็เป็นเห็ดเผิ่งกล่องละร้อยเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเผิ่งนี่เห็ดเผิ่งเขาเรียกว่าเห็ดผึ้งหางนกยูง ตอนนี้เห็ดกำลังออกนะคะเห็ดบ้านข่อยกำลังออก เนี่ยเห็ดบ้านข่อยกำลังออก กองละร้อยละร้อยร้อยเดียวร้อยเดียว
เนี่ย
โอ้ยถ่ายเห็ดอืม เนี่ยพี่น้องขาเห็ดสวยบ่ขางามบ่ นี่ ส่วนนี้ก็เป็นเห็ดเฟือง เห็ดเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นไข่ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่แป๊ดมากๆอ่าช่วยเอ่อ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นยอดบักเอือพี่น้องขานี่ นี่ก็เป็นหัวหอมกระเทียมผักต่างๆ เป็นพริกเป็นอะไรนะคะอืม หอมกระเทียม นี่ก็เป็นปลานะคะ อ่าข้างหลังก็จะเป็นแผงหมูพี่น้องขาแผงหมู ขายของ อืม เรามาดูกัน ส่วนตาชาติก็ขายลำไย อืม อันนี้ก็เป็น แมงคับเด้อพี่น้องเด้อแมงคับไตยุ่ยแยะยุ่ยแยะยุ่ยแยะ อืม ขอบพระคุณพี่แป๊ดมากๆนะคะขอพี่แป๊ดมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อ่าที่ ช่วยเหลือเจ้เปิ้ลสายฮาครอบครัวของเจ้เปิ้ลสายฮามาตลอดนะคะ อ่าพี่แป๊ดแกก็ให้ซื้อโทรศัพท์ให้พ่อลอยด้วยหนึ่งเครื่องนะคะคุณพ่อลอยก็ได้ดูหนังอ่า แล้วก็ อ่าขายของก็ได้เงินใช้ทุกวันเลยค่ะ ได้เงินใช้ตอนนี้พ่อลอยก็สบายไม่ได้ลำบากนะคะเพิ่นก็อยู่น้ำไร่น้ำสวนตอนนี้พี่น้องขาก็ไปเบิ่งปลาเลี้ยงปลาแน่ไปเบิ่งอ่าสวนมันแน่ก็แวบเข้ามาขายของแน่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ขายของ ตอนนี้ก็เดินไปข้างหลังอยู่นะคะเนาะมันฮ้อนมันเอาตอนนี้ก็บรรยากาศมันก็เงียบอ่าบางคนก็ไปอยู่ข้างหลังพี่น้องขามันมีเปลให้นอนอยู่เออคนไม่ค่อยมีพ่อลอยก็แวบไป แล้วก็ดูว่าพ่อจะขายได้ถึงไหนนะก็ดูไปอ่าแต่ชาติก็ขายลำไยนี่ ขายลำไย เนี่ยขายไข่ของพ่อลอยขายไข่เราแบ่งกันคนละครึ่งนะคะ แบ่งกันคนละครึ่ง แต่ว่าเจ้เปิ้ลสายฮาก็เป็นคนเก็บเงินเหมือนเดิมเพราะจะให้พ่อเอาไปซื้อน้ำแข็งซื้ออะไรนะกับของกับข้าวของกินค่ะ วันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ บางครั้งก็แล้วแต่การขายนะพี่น้องเนาะเบิ่งกำไรของเพิ่นคันกำไรเพิ่นหลายเฮาก็ให้ร้อยหนึ่งคันกำไรเพิ่นนั่นบ่หลายเฮาก็ให้ห้าสิบบาท อืมพ่อลอยก็ดีใจหลายก็ว่าขอบพระคุณพี่แป๊ะมากๆซื้อโทรศัพท์ให้หนึ่งเครื่องด้วยนะคะ ตอนนี้พ่อข่อยก็ได้โทรศัพท์พี่น้องค่ะได้โทรศัพท์ไปเบิ่งหนัง อืม ไปเบิ่งหนังดูหนังนะคะ ตอนกลางคืนก็ได้ดูหนังแล้ว ตอนนี้พ่อก็มีชีวิตที่ดีขึ้นลำไยไหมคะชาติขายลำไยนะลำไยค่ะลำไย นี่นะคะ ตาชาติก็ขายลำไย ขายลำไย เช้ามาก็แบ่งภารกิจตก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 อ่าหมากลำไยสิตก เช้ามาแบ่งภารกิจกัน คนหนึ่งก็ไปเกียหมู เกียเป็ด เกียไก่ เกียแพะแล้วๆนะคะเนาะ เกียเสร็จแล้วแล้วก็มาขายของในเวลาที่ว่าง ลงตัวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตกกลางค่ำคือค่ำมาก็มาไลฟ์สดนะคะเนาะ ขอประทานโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ว่าเมื่อคืนนี้ลำไยได้จ้ายี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทค่ะเอ่อบ่ได้ไลฟ์สดสองมื้อนะพี่น้องค่ะ อืม ขอประทานโทษมากๆเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่าวันและวันวันพระ วันพระก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเนาะวันพระก็หยุดไปนะคะ วันพระใหญ่ก็หยุดบ่ได้ไลฟ์สด ส่วนเมื่อวานนี้อืม เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ไลฟ์สดพี่น้องค่ะ พี่แป๊ดค่ะ หนูรักพี่แป๊ดนะคะ พี่แป๊ดรักพี่แป๊ดมากๆ ขอโทษพี่แป๊ดด้วย อ่า หนูเนี่ยก็คุยกันแล้วนะคะ พี่แป๊ด เดี๋ยวก็ให้พ่อลอยดูโทรศัพท์ อ่า ที่หนูของหนู อ่า พี่ ตอนนี้ก็ท่านก็มีความสุขดีนะคะ ดูโทรศัพท์ เอ่อ เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ ลงตัวกันนี้หน่อย เดี๋ยวเราก็สิ เอ่อ เอาเครื่องใหม่ให้พ่อลอยก็ได้ แต่เครื่องของหนูก็ใหม่นะคะ พี่น้องค่ะ ใหม่เหมือนกัน แต่ความหมายก็คือว่า ถ้าจะไปไหนก็ เออ ก็กลัวจะหายนะคะเนาะ อืม ก็ต้อง คุณพ่อขา อ่าถ้าไปไหนหลายๆวันอีลูกขอโทรศัพท์ไว้ได้ไหมคะ <laughs> เมื่อเด้อพี่น้องค่ะพ่อข่อยบางเทีย บางเทียเราไปแล้วบางก็เราก็ลืมเขาป่าเขาดงบางเทียก็เหีย เพราะว่าเคยซื้อโทรศัพท์ให้พ่อสองเทียแล้วเหียตลอดเลยค่ะนี่ก็เลยก็เลยบ่ได้ซื้อให้เนาะเพราะว่าก็อยู่นำกันตลอด อยู่กับอยู่ด้วยกันตลอดนะคะเนาะ ตอนนี้พี่แป๊ดก็ซื้อโทรศัพท์ให้พ่อลอยขอบพระคุณพี่แป๊ดมากๆเด้อรักพี่แป๊ดพี่แป๊ดอย่างงอนนะคะหนูรักพี่แป๊ดค่ะนี่เห็นไหมหนูก็ทำเนี่ย อ่า ทำได้เกือบครบแล้วเนี่ยเห็นไหม มันก็ขาดแต่พริกกระเทียมขาดกระเทียม อ่ากระเทียมหัวหอม อ่ากระเทียมหัวหอมเรามองว่ามันมีหลายเจ้าเนาะ เออแต่จะลงก็จะจะลงอยู่ค่ะเนี่ย ขายใครก็ขายได้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องค่ะอืม ขายได้แล้วก็ได้เอาไปกินที่บ้านด้วย ค่ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเจเปิ้ลสายฮาเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนี้ไลฟ์สดนี้นะคะพี่น้องค่ะอืม เจเปิ้ลสายฮาขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะรักนะคะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ รักพี่แป๊ดด้วยนะคะพี่แป๊ดขาขอโทษนะหนูรักพี่แป๊ดที่สุดในโลกเลย ค่ะ